0-1
เอาละค่ะ
นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ
ตำรวจได้แต้ม
เป็นพี่ประเสริฐผ่องพึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จังหวะการตั้งของพี่ต้น ก็ยังรักษาสภาพได้ดีค่ะ
0-2
0-2 ค่ะ เอาละค่ะ เสิร์ฟเปิดขึ้นมาได้ค่ะ พี่ต้นตั้งให้กับพี่เสิร์ชลูกนี้ โอ้โห ยังติดบล็อกอยู่ค่ะ ตั้งกลับมาลูกนี้
แก้ไปก่อนครับ
ยังไม่มีโอกาสได้ทำนะคะสำหรับพี่หนึ่ง
สารวัตร ต้น เรียบร้อยครับ
ตำรวจได้แต้มเปลี่ยนทรง
ขอ2ที
ครับ
ยังไหวนะคะสำหรับรุ่นนี้
โอ้โหแล้วดูการขึ้นครับการรักษาสภาพร่างกายดีจริงๆครับ โค้ชเสิร์ชครับ มาดูลูกเสิร์ฟของสกลจันดวงกันบ้างครับ
3-0
โอ้โหนี่ครับ
ตำรวจได้แต้ม
ลูกปั่นหยอดของเขา
แบ็กจอมปั่นปั่นสมชื่อครับนี่ยกมือให้เลยครับ
เราได้เห็นแล้วนะคะสำหรับ
โอ้โห
การปั่นลูกแบบนี้ โอ้โหทำเอาพี่หนึ่งธินกรนี่คืองงไปแป๊บ
4-0
ใช่ครับ
หนึ่งเลย
นี่ดูดิครับ ธินกรร้อยลีลาครับ
ยังค่ะ ยังแก้กลับมาได้อยู่ค่ะ เจอประเสริฐผ่องพึ่ง
ตำรวจได้
โอ้โ
เข้าไป
แต้ม
ห ดีมากครับ
โอ
ส้โมสรตำรวจขึ้นนำ 5-0 แล้วครับตอนนี้
เนี่ยค่ะ จังหวะนี้เลยค่ะ บังเอิญติดบล็อกของพี่เสิร์ชด้วยนะคะทำให้
ใช่ครับ
5-0
พี่ต้นเนี่ยไปแก้กลับมาได้
ที่ต้นเมื่อเช้านี้เพิ่งแข่งดับเบิล เหลี่ยมหลังเท้าไปนะครับโอ้
<laughs> แรงเหลือล้นจริงๆค่ะเขาคนนี้เอาละค่ะ ตั้งกลับมา
เจอหยอดของพี่ธินกรครับแต่ว่ายังล้นไปอยู่ครับยังแก้ไขอยู่ครับสารวัตรต้นครับ แล้วก็ลูกนี้ครับเต็มเต็มครับ
ตำรวจได้แต้มเปลี่ยนทรง
สังเกตไหมคะว่ารุ่นใหญ่เนี่ยเขานิ่งมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
แม้แต่ลูกที่ยังไม่เสียลูกยังไม่ตายเนี่ยเขามีความนิ่งมากๆในการที่จะตั้งสติแล้วดึงลูกกลับมานะคะ
เปลี่ยนตะกร้อเลย
จะไม่เห็นความวิตกกังวลหรือความลนลานเลย
0-6
เอาละค่ะ ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะ ตั้งให้กับพี่เสิร์ชลูกนี้
ดีทัพบกได้
นี่เต็มบล็อก
เป็น
แต้ม
ของธินกรร้อยลีลาครับ
ไงอ่ะ โอ้โห เขาเตะได้ทุกท่า
ใช่แล้วไม่รู้เขาจะหยอดหรือเขาจะฟาดด้วยนะครับเวลาเขาขึ้นเนี่ย
ท่าทางใช่ไหมคะ อันนี้ก็เป็น อดีตทีมชาติ
1-6
ครับ
ชายหาดนะคะสำหรับพี่หนึ่งธินกร เอาละค่ะ ปั่นลูกนี้ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่พี่ต้นตั้งให้กับพี่ประเสริฐของพึ่ง บล็อกหลังค่ะ
ตำรวจได้แต้ม
ว่าลูกออกไปครับเป็นแต้มของตำรวจครับ
ก็ยังต้องดูกันต่อนะคะ แล้วก็เป็นการเล่นแบบ 21 แต้ม
1-7
ใช่ครับเซตเดียวครับ แมตช์พิเศษครับ
1-7 ค่ะ แล้วค่ะ เสิร์ฟปั่น
โอ้โห
ตำรวจได้แต้มเปลี่ยนส่ง
หนักขาดไปนิดเดียวครับ
ก็เป็นการเสิร์ฟของพี่สราวุธอินเล็กนะคะ
8-1
เครื่องอาจจะยังไม่ร้อนค่ะ ต่อมามาดูพี่สกลลูกนี้ยังไง จะปั่นหรือจะแรง เอาละค่ะ ยังเปิดกลับขึ้นมาได้อยู่พี่หนึ่งลูกนี้
นี่ฮะ
ทัพบกได้แต้ม
มันคือท่าอะไร
เป็นท่าเฉพาะของเขาจริงๆครับ
เนี่ยค่ะ ดูจังหวะเนี้ยค่ะ ที่เขาตั้งเองละ
สุดจริงๆครับ
แล้วแต่เขาจะทำ
ชินกรพันเทศเดาก็เดาใจยากด้วยนะ
พอไหม 8-2
8-2 ค่ะ การเสิร์ฟของพี่สกลลูกนี้ โอ้โห
ได้แต้ม
โอ้โหสุดครับ
สวยมาก โอ้โห ความแรงนะคะ
ความโหดของเขาจริงๆครับ
ลูกเนี่ย จังหวะการโยนเข้ามือแล้วเนี่ยค่ะ ลูกพลิกเน็ต ไม่ทันจริงๆค่ะ สำหรับทางฝั่งของสโมสรกองทัพบก
9-2
9-2 ค่ะ ตำรวจนำอยู่ค่ะ
เอาล้นครับ
ลูกล้นนะคะ เป็นโอกาสแล้วพี่เสิร์ช
ดีตำรวจได้แต้มเปลี่ยนทรง
นี่ล้นไปก็โดนทำโทษเลยครับ
ขึ้นไม่มีเหนื่อยจริงๆค่ะคนนี้สำหรับพี่ประเสริฐผ่องพึ่งนะคะ เนี่ยค่ะ จังหวะตั้งมาสวยๆแบบนี้ด้วย
พร้อม
เสียดายลูกที่ล้นไปเมื่อกี้นะคะ ของทางฝั่งกองทัพบก
ครับ โอ้นำอยู่10-2ครับสำหรับทางด้านสโมสรตำรวจครับ
2-10
2-10 ค่ะ เอาละค่ะ เสิร์ฟมาแล้ว โอ้โห
ตำรวจได้แต้ม
นี่ก็แรงเหมือนกันค่ะ แต่ว่า ลูกเนี่ยมันต่ำไปนิดนึง
ครับ
ก็เลยไม่ข้ามเน็ตนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะคะ
2-11
แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามานะคะ เราอยู่กับการแข่งขันตะกร้อซุปเปอร์แมตช์ by ไทย PBS นะคะ ร่วมกับสมาคมกีฬาตะกร้ออาวุโสไทยค่ะ และรุ่นที่เรากำลังชมกันอยู่นี้นะคะเป็นการแข่งขันอดีตทีมชาติค่ะ
ตำรวจได้แต้ม
รุ่น 40 ปีอาวุโสนะคะ
ครับ
เรียกว่าแต่ละคนมีดีกรีทั้งนั้นเลยค่ะ
อีกครั้งครับ
แชมป์นี่ติดไม้ติดมือกันเต็มเลยนะครับแล้วก็เราได้เห็นการรักษาสภาพร่างกายที่ดีของนักกีฬาด้วยนะครับ
2-12
จริงค่ะ เอาละค่ะ เสิร์ฟเปิด โอ้โห เสิร์ฟแรงค่ะ แต่ยังตั้งเปิดขึ้นมาได้อยู่
ตำรวจได้แต้ม
เสิร์ฟว่าดีแล้วนะครับแต่ยังเปิดได้ครับ
เปลี่ยนทรง
จริงค่ะ
โอ้สกลจันดวงครับ
เนี่ยค่ะ จังหวะตั้งมาลูกนี้พี่เสิร์ช
13-2
13-2 ค่ะ ตำรวจยังขึ้นนำอย่างต่อเนื่อง พี่สกลลูกนี้สวยค่ะ แต่ยังตั้งเปิดขึ้นมาได้อยู่ นี่ล่ะค่ะ
ทับบกได้แต้ม
ครับบกได้แต้มบ้างครับเป็นการชงสวยๆของพี่โอเล่ครับสุริยันเป๊ะชาญครับ
แล้วก็เป็นการทำของตัวเตะร้อยลีลานะคะ
13-3
ครับ
อย่างพี่หนึ่งธินกรพันเทศ
ดี
อ้าวดีครับ แล้วเสิร์ฟดีด้วยนะครับสำหรับสกลจันดวงวันนี้ครับ
ส่งตะกร้อ14-3
มาดูการเสิร์ฟของพี่สกลอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เปิดเข้ามาค่ะ พี่โอเล่ตั้งเปิดให้กับพี่หนึ่งธินกรลูกนี้
ทับบกได้แต้มเปลี่ยนทรง
ได้โชว์อีกสักท่าหนึ่ง เป็นทัพบกค่ะที่ขยับขึ้นมาแล้วค่ะ
ค่อยๆตามมาเรื่อยๆครับแข่ง21แต้มครับ โอ้โหดูยังคมอยู่เลยนะ
44
เรียกได้ว่ารักษาสภาพร่างกายได้ดีจริงๆค่ะ
ออกตำรวจได้แต้ม
โอ้ออกครับ ลูกเสิร์ฟของวิศลาวุธอินเล็กครับ
วันนี้รู้สึกว่าพี่สราวุธอินเล็กยังไม่ค่อยได้โชว์ลูกเสิร์ฟสักเท่าไหร่นะคะ
ลูกเสิร์ฟ
45
เป็นในส่วนของพี่สกลนะคะที่สามารถทำแต้มได้จากลูกเสิร์ฟ
ครับ
เอาละค่ะ ตั้งเปิดขึ้นมาแบบนี้สวยๆสิคะพี่ประเสริฐ
โอ้โหขนาดอยู่ห่างยังเก็บไว้ได้ครับประเสริฐผ่องพึ่งครับ
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โห คนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ ชื่อชั้นของเขา กับการมีวินัยนะคะ แล้วก็การรักษาสภาพร่างกาย
46
4-16 ค่ะ เอาละค่ะ ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะ พี่ต้นตั้งสวยๆแบบนี้ พี่เสิร์ช
ตำรวจได้แต้มเปลี่ยนทรง
ดีหมด โอ้โหวันนี้ทำดีไปหมดเลยครับ
ไม่ว่าจะเปิดจะตั้งหรือว่าจะฟาดคือทีมเวิร์กมากๆเลยค่ะ สำหรับทางฝั่งของสโมสรตำรวจ
ครับ FC สารวัตรต้นเลยครับสารวัตรต้นนี้เล่นได้ทุกอย่างเลย
17-4
ทุกอย่าง
นะ
ต้องยอมเขาจริงๆค่ะคนนี้ แรงดีไม่มีตกค่ะ
พี่โอเล่เปิดมาครับและพี่หนึ่งครับโอ้โหยังจะเปิดมาได้อยู่ครับ
โอ้ย
โอ้ลูกนี้จะบอกว่าถ้าได้ก็ต้องยอมแล้ว
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โ
ก็ได้จริงๆครับ
ขอโทษตำรวจ
ห ทั้ง3คนเลยค่ะ ไม่ใช่
น้ำใจนักกีฬา
แค่ใครคนใดคนหนึ่ง
คำถามคือโดดลืมอายุหรือเปล่าครับ
โอ้เจอลูกนี้เข้าไปนี่คือต้องยอมแล้วจ้าจริงๆเลยนะคะ
18-4
ที่บ้านดูที่บ้านโกรธนะบอกเจ็บมานี่รักษายากด้วยนะ
18-4 ค่ะ ไปแล้วค่ะ ยังเปิดขึ้นมาอยู่พี่โอเล่ตั้งให้กับพี่หนึ่งธินกรลูกนี้
นี่ครับ
ทับบกได้
ขอมั่ง
ฟาดไปเต็มๆครับ
แต้ม
ขอมั่ง ขอโชว์ลีลาสักหน่อยนะคะ สำหรับพี่หนึ่งธินกรพันเทศ ก็จะเป็นการแข่งขัน
18-5
21 แต้มนะคะ
ครับ
เซตเดี่ยว 18-5 ค่ะ
โอ้โหการฟาดเลยครับ
ทัพบกได้แต้มเปลี่ยนทรง
คือแต้มห่างเยอะแบบนี้ผมว่าพี่สกลเองเล่นได้เยอะนะ
ค่ะ
เลือกได้เลยครับอยากลองแบบไหนครับ
จัดให้เด็กๆดูซะหน่อยนะคะทางบ้าน
แต่ความตรงข้ามบอกไม่อยากดูเอาง่ายๆได้ไหม
<laughs>
เสิร์ฟมายากเหลือเกินครับ
มาดูเกมการเสิร์ฟของพี่วุฒิสราวุธอินเล็กค่ะ
68
นี่ล่ะค่ะ ยังเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะ ตั้งมาให้กับพี่เสิร์ชลูกนี้ เอาละค่ะ ยังติดบล็อก พี่ต้นบอกขอรับให้อีกลูกหนึ่ง พี่เสิร์ชโชว์อีกสักทีหนึ่ง นี่
ตำรวจได้แต้ม
โอ้โห
โอ้โห พี่ต้นแกใจดีนะ เมื่อกี้นี้บอกออกแล้ว
ใช่ปล่อยก็จบแล้วนะ อยากเล่นสนุกสนุก
พี่เสิร์ชหันมามองเหล่เลยเมื่อกี้ เอ้ยออกแล้วนะ <laughs>
พี่เสิร์ชพอแล้วทีเดียวพอ ต้นไม่เอาต้นไม่ยามแบบนี้อย่างเงี้ย
69
มาดูกันต่อครับ โอ้โหปั่นหยอดครับลูกนี้ ยังจะเกี่ยวมาอ๋ออมเน็ตไปครับนึกว่ายังจะเกี่ยวกลับมาอีกครับ
อ้อม ทัพบกได้แต้ม
มาแล้วค่ะสำหรับพี่วุฒิสราวุธอินเล็กนะคะสำหรับลูกหยอดสนิทของเขา
ว่าตำรวจต้องการแค่2แต้มเท่านั้นเองครับ
79
7-19 ค่ะ นี่ค่ะปั่นมา
โอ้โหนี่ไงครับ
ได้แต้มเปลี่ยนทรง
ปั่นหยอดที่เป็นเอกลักษณ์ครับโชว์ให้ได้เห็นครับ
เนี่ยค่ะลูกปั่นหยอดสนิทสนิท
ดูดิ
ไม่รู้จะใช้เท้าไหน ไปไม่เป็นเลยนะคะ
คือขาตายทันทีเลยครับ
สงสัยต้องเอาคืนแล้วค่ะสำหรับพี่สกลจันดวงนะคะ
19-8
ไปแล้วค่ะยังแกะเปิดขึ้นมาได้อยู่ค่ะพี่หนึ่งธินกรลูกนี้
นี่ครับ
ทัพบกได้แต้ม
ทัพบกเริ่มฟื้นขึ้นมาบ้างครับตอนนี้ครับ
เครื่องเริ่มร้อน
แต่จะร้อนช้าไปหรือเปล่าตาม10แต้มครับตอนนี้
<laughs>
19-9
มาดูเกมการเสิร์ฟของพี่สกลอีกลูกหนึ่งค่ะเอาแล้วค่ะ
โอ้โห
โดนพื้น
ตกพื้นไปที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
โดนพื้น ดูการหยอดดิฮะ
แบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะ
อีกแต้มเดียวเกม
ครับ
คะสำหรับทางฝั่งของทีมกองทัพบกเนี่ยค่ะจังหวะนี้เนี่ย
ดูดิฮะ สุดจริงๆครับน้ำหนักครับ แล้วก็เป็น
29
แมตช์พอยต์ครับของทางด้านสโมสรตำรวจครับ โยเล่ชงมาครับให้กับพี่หนึ่งธินกรโอ้โ
โอ้โห
ตำรวจได้แต้ม
ห
21-9 เกมเส้นหลัง
เกือบได้โชว์ลีลา
ผลการแข่งขันตำรวจชนะทัพบก
สวยๆแล้วนะคะ
21-9 นักกีฬาทำความเคารพกันครับ
ถือว่าเป็นท่าที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะครับสำหรับธินกรร้อยลีลานะครับแล้วก็เป็นทางด้านสโมสรตำรวจนะครับชนะสโมสรกองทัพบกครับไปด้วยสกอร์
ปรบมือให้ทั้งสองทีมครับ
21-9 นะครับสำหรับการแข่งขันคู่พิเศษครับอดีตทีมชาติรุ่นอายุ 40 ปีอาวุโสครับ
ก็เรียกได้ว่าเป็นแมตช์พิเศษนะคะของตะกร้อซูเปอร์แมตช์บาย